ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
โอ้โห แคมปิ้งที่ อำเภอสันกำแพงน้ำพุ
จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่
ร้อน
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
คืออาหาร
อยากคอยรัก
หลักของเรา
ฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม
นะค่อยๆผมเข้ามาเอามาซูมใกล้ๆสิ อาหารหลักของเรา เราก็จะใส่
อาหารหลัก
ใส่ทุกอย่าง
มาม่าเข้าไปก่อน
อาหารหลักมาถึงเชียงใหม่นี่นะ
นี่ไงอาหารหลัก5 หมู่ คือ มาม่าเจนะครับ
มาม่า
ท่านผู้ชม แล้วก็มีดไหนมีด นี่นะครับท่านผู้ชม นะทุกคน เดี๋ยววิธีการต้มนะใส่อันนี้ก่อนเข้าไปซึบ ซึบ ทุกคนดู ถ้าเราใส่แครอทเข้าไปทุกคน เราใส่ผักไปเขียวไปด้วยนะทุกคน
เอ้าทำไมเปียกอ่ะ
อ่ะ แค่นี้พอเราก็รู้รอดแล้วใส่แครอทเข้าไปทุกคน จบ แล้ววิธีการใส่แครอทนะทุกคนดูถอยออกไปนิดนึงอย่างนี้นะทุกคน โอ้โหโอ้ยเหี่ยเบิดเลยครับทุกคน
พ่อ มั่วแล้วพ่อ
เอาไหม
ไม่ตรงหม้อแล้วพ่อ
เหี่ยหมดแล้วทุกคน
เฮ้ยพ่อ เสียดายของ
โอเคเอาแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
น้องปาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่
ค่ะ
ที่ไหนคะคลิปหน้า ขึ้นดอย
อาทิตย์หน้าขึ้นดอยค่ะ
พรุ่งนี้ขึ้นดอยนะคะ
ค่ะ
ดอยอินทนนท์สูงสุดแดนสยาม ทุกคนอีกครั้งหนึ่งทุกคน
โอ๊ย
นี้ คลิปนี้ผมจะมาถ่ายทำการ นึ่งข้าวเหนียวโดยที่ ลืมเอาหวดมา อันดับแรกเราต้องมีหมวก <laughs> ทรงแบบนี้ นี่เอาข้าวใส่เข้าไปนี่หมวก นั่น ไหม นี่ นั่นเนี่ยมีหม้อข้างล่าง ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คว่ำลงฟับ อันนี้คือหมวกธรรมดาครับ ที่เราใส่ ก็ไม่นึ่งเสร็จแล้วเราก็ได้ข้าวเหนียวเย้ ข้าวเหนียวร้อนๆแม่เสร็จแล้ว เป็นไง
โอเค
<laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆเป็นไง
ผ่าน
นะ
ผ่านนิ่ม
ผ่านไหม
ผ่านก็เหี้ยแล้ว
นิ่มไหม นี่คือข้าวเหนียวร้อนๆครับจากการ ใช้หวด หมวก <laughs> กับหม้อน้อยๆ